How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ความรู้เนื่องจากว่าในมาตรฐานเนี่ยใน competency เนี่ยมันถูกกำหนดไว้อีกว่า เด็กไม่ใช่คิดเก่งอย่างเดียวนะ เด็กจะต้องมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เด็กต้องมีคุณธรรม เด็กต้องมีค่านิยมเห็นไหมฮะเด็กต้องมีจริยธรรม เด็กต้องมีทักษะกระบวนการนะเพราะนอกจากการคิดจะต้องมีความรู้มิติต่างๆเพิ่มขึ้นอีก มันจึงต้องมีกระบวนการมาเชื่อมโยง ที่จะนำไปสู่เป้าหมายตัวนั้นให้ได้ เพราะกระบวนการที่นำมาใช้เขากระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ ที่ใช้ในหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล ที่เราเรียกว่า จี แพท ไฟว์ Step เข้ามาเพื่อเป็นเครื่องมือนำวิธีเรียนตัวนี้ให้บรรลุเป้าหมาย จากนั้นหลังคิดหลังตัดสินใจหลังทำย่อมเกิดผลออกมาเป็นรูปธรรมหมดเลยครับ การให้คะแนนทำอย่างไร ให้ด้วยสายตาเชื่อถือได้หรือไม่ เที่ยงธรรมหรือไม่ ไม่เที่ยงธรรมนะไม่แม่นยำ ไม่มีมาตรฐาน หลักสูตรจึงให้กำหนดเลยครับว่าให้ออกแบบเกณฑ์การประเมินคุณภาพ แต่ละมิติออกมา ที่เราเรียกว่าเกณฑ์การประเมินมิติคุณภาพ หรือเรียกว่า Rubrics นะครับ นี่เห็นไหมฮะ Rubrics และในแต่ละมิติจะต้องแบ่งระดับคุณภาพออกมาให้ชัดเจน เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนครับ